ก็ต้องขอกราบสวัสดีด้วยผมต้อนรับเข้าสู่ช่อง FFRR กันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ของตัวร้าน Summershop นั่นเองนะครับผมสำหรับร้านในตัวจำหน่ายโพสและสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญนะผมสำหรับตัวนี้เป็นตัวของตัวแมพ grow a garden นั่นเองนะครับผมมีในของตัวสัตว์เลี้ยงยอดฮิตรวมผลยอดฮิตนะครับผมสัตว์เลี้ยงก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมจะเยอะมากๆนะทุกคนแล้วก็จะมีตัวเป็นตัวขาผลนะครับผมผลยอดฮิตนะครับมีตัวโบบาซ่ามนะฮันนี่ด้วยนะครับผม แล้วก็เราจะไปรวมเซตนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ตัวเซตนะครับผมก็จะมีตัวเป็นตัวกล่องนะครับทุกคนอันนี้เป็นตัวกล่องนะทุกคนแล้วจะมีตัวแบบไม่มีเกลือด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว กล่องสัตว์เลี้ยงอื่นๆนะครับผมสามารถที่จะ มาลองลุ้นกันได้นะครับผมแล้วก็จะมีตัว กล่อง อันนี้นะครับสัตว์เลี้ยงอันนี้จะเป็นตัวมินิเกมนะทุกคนก็ลองเข้าไปดูนะจะเป็นมินิเกมหมดเลยนะครับผม โอเคทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปแจกตัวคูปองกันนะครับเข้าไปตรงนี้เลยนะครับผมไปที่กรอกโค้ดตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้จะเป็นตรงนี้เลยนะสามารถจะเอาตัว คูปองอันนี้เอาไปใส่ได้เลยจะเป็น Summer 01นะครับผมเอาไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็เราจะดูนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนั่นเองนะครับ